นี่เธอ เราจะบอกอะไรให้นะ ยังไงเธอก็ทำให้เราตั้งใจเรียนไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาดูแลเรา
ไม่ใช่ว่านายกลัวเราเหรอ
เราได้นะกลัวเธอ ตลกนะ
ใช่ต๋อง มันไม่ใช่เรื่องตลก เพราะต่อไปเนี้ยเราจะเอาจริงแล้วนะ
ไหน เธอทำไงไหนบอกเราดิ ขนาดพ่อแม่เรายังทำให้เราตั้งใจเรียนไม่ได้เลย
อืม งั้นนายก็คอยดูได้เลยว่าเราจะมาไม้ไหน
และชีวิตของผมก็เปลี่ยนไป
ต๋อง แบบฝึกหัด ทำแบบฝึกหัดหรือยัง
รอรอตัดผมอยู่ลุงแหบใกล้เสร็จยังอ่ะ
ทำแบบฝึกหัดหรือยัง อ่านอะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวรอตัดผม
เดี๋ยวนี้ทำไมไม่อ่าน
โอ้ย
ไม่อ่านต่อไม่ทำแบบฝึกหัด
ไม่เอา
จานไม่อ่าน
ไม่อ่าน
อ่าน
โอ้ยโอ้ย
อ่านไม่อ่าน
ไม่อ่านโอ้ย
จะอ่าน
ลุงแหบคิวว่างเราตัดผม
อ่านไม่อ่าน
ไม่ว่างเว้ยกำลังพระส่องอยู่
ส่องพระ
ขอบใจมาก
จะอ่านไม่อ่าน
ไม่อ่าน
ถามว่าจะอ่านไม่อ่าน
ลุงแหบตัดผมเร็ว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 อ๋อเชีย
มิดดาว
อืม
วันนี้มึงไปโดนอะไรมาเนี่ยขยันผิดปกติ
He was wearing cowboy boot. He was not wearing a shirt.
ไอ้ตองมึงมาท่องอะไรตอนนี้ เสียงมันดังหนวกหูเว้ย
อ่านหนังสือสอบไงลุงเต้ย
อย่างมึงเนี่ยนะไฟ
ไอ้ fuck you ไอ้ fuck fuck you ไอ้ fuck you
fuck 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 เหี้ย
ไอ้ fuck you ไอ้ fuck you
มันสมกับเป็นลูกพ่อเต่าจริงๆ ภูมิใจ ส่งสัญญาณอย่างนี้ เหนื่อยอีกแล้วกูคืนนี้
โอ้ยเมื่อไหร่จะมาวันเนี้ยอ๋อ มึงเอาตังค์มาปะ กูไม่มีกระเป๋าตังค์ว่ะ
กูมีเป๋าตังค์แต่กูไม่มีตังค์
นั่งรอแป๊บนึงลูก
ร้านเนี้ยไม่ต้องใช้ตังค์ใช้กำลังก็พอ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ครับเป็นคนลี
โอ้ บอย เออพวกมึง เมื่อคืนกูเพิ่งดูหนังเรื่อง The Matrix มาเว้ยไอ้เชี่ยแม่งโคตรมันโดนยางโดนยาง
กูดูแล้วกูดูแล้วเคียนูรีแม่งหลบกระสุนโคตรเท่เลย หลบได้ป่ะเพื่อน
เฮ้ยเราเล่นกันได้แล้วกินข้าวก่อน
เค็มปัด เค็มปิด เฮ้ยไอ้ต๋องทำอะไรมาวะไม่เพลียขนาดเนี้ย
เมื่อคืนอ่ะช่วยตัวเองไปกี่รอบวะ
แม้ต๋องทำอะไรมาจ๊ะอ่านหนังสือสอบเหรอ
ดูหนังโป๊ครับ
นั่นมึงอ่ะ
เอ้ามึงหรือเปล่า
โอ้ยมาอย่างไอ้ต๋องอะนะไม่อ่านหนังสือ
ลูกชิ้นอุ้ยทำไมไปว่าเพื่อนแบบนั้นล่ะลูก
มา บอกแล้วอย่าเรียกชื่อนี้
แต่ถึงเราจะตั้งใจเรียนขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้ว เด็กก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำ เมื่อถึงเวลาเล่น เราก็จะเล่นให้สมกับที่เป็นเด็ก แม้แต่คนอย่างหลิน ก็ยังเล่นอะไรแบบเด็กๆเหมือนกัน
เราเอาเบอร์สามเจ็ดครั้ง
พวกผู้หญิงเล่นอะไรกันวะ สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเรียกว่ากระดาษทำนายดวงเว้ยเอาไว้ดูอนาคต
หรอ
มีใครจะเล่นของกูไหมล่ะ
กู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 
มึงจะเล่นฮะ
กู คนแรก
มึงเอาเท่าไหร่กี่ครั้ง
กูเอาหนึ่ง ร้อยสามสิบครั้ง
โอ้ย มึงสิบสามครั้งก็พอแล้ว <laughs> พ่อมึงตาย
ว้ายพ่อมึงตายว้าย
พ่อมึงตายอ่ะตามึงเอาแหละสี่กี่ครั้งสี่
ตั้งไฟไหม้
เอาไปตามึง
สอง แปดครั้ง
เมียมึงมีชู้
กูเอาสามเก้าครั้ง
อิวมึงกูที่สุด
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มีจริงมันรู้ได้ไง
เฮ้ยขอดูหน่อยจริงเหรอ มีใครอยากเล่นกับกูอีกไหมล่ะ
เราเอง นายกล้าเล่นของเราไหมล่ะ
คิดว่าเรากลัว สามเจ็ดครั้ง
ทำแบบฝึกหัดหรือยัง
เอามาเอามาเอามาสี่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 ครั้ง
ทำแบบฝึกหัดหรือยัง
เอ้ย
รออยู่กูสามเก้าครั้ง
สามเก้าครั้ง
ทำแบบฝึกหัดหรือยัง
เป็นไปได้ไงมันจะได้ซ้ำได้ไงวะ
ทำแบบฝึกหัดหรือยัง
เอาอะไรเอาอะไร
ทำแบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัดหรือยัง
โอ้ยไม่ใช่แล้วลองดูดิ เอ้ยเธอขี้โกงนี่หว่า
ไปทำแบบฝึกหัดไม่งั้นเราจะฟ้องครูสมหมาย
ทำไมอะที่พวกเธอยังเล่นกันได้เลย
ก็เราบอกแล้วไงว่าคนฉลาดกว่ามีสิทธิ์ตั้งกฎ
กฎอะไรของเธอเราไม่ทำตามหรอก
พวกนายก็ด้วย ไปอ่านหนังสือกันได้แล้ว
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ